ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว H2 ของ Joy City นะครับ คลิปที่แล้วท่อเดิม คลิปนี้เปลี่ยนท่อแล้ว นี่สั่งท่อมาจากนอกเลยนะครับ นอกบ้าน นี่หล่อเลยครับ นี่ปลายไม่ใช่คาร์บอนนะครับ ปลายธรรมดา คอเลต <laughs> นี่ลงตัวเลยนะครับ สั่งน้องในกลุ่มทำให้นะครับ ราคาย่อมเยา สวยเลยทำสีมาสวยๆแจ่มๆ ลงตัวเลยนะครับ แน่รอรอ H2 รอรอ เดี๋ยวต้องเอา แซด แปดร้อยไปทำบ้างละ แน่ว่าจะไม่แต่งแล้วอดไม่ได้ คนทำท่อสวยเหลือเกิน นี่นะครับ เปลี่ยนท่อแล้วหล่อเลยครับ โช้คยกได้เหมือนเดิม ท่อถอดออกได้ครับ ไม่ได้ติดกาว สวมไว้เฉยๆ นี่ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ